ตอนนี้ค่ะจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ Ford Everest 10 ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ ในตัว Ford Everest 10 ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้วค่ะ การตั้งค่าการใช้งานต่างๆค่ะ เราอยากจะได้หน้าจอพื้นหลังแบบไหนเราสามารถตั้งค่าการใช้งานได้เลย ข้อมูลการขับขี่ต่างๆค่ะ การเข้าเช็คระยะค่ะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็สามารถดูการใช้งานต่างๆ ได้ ข้อมูลการเดินทาง 1 2 อัตราการใช้น้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองค่ะ Auto Start Stop มีให้นะคะ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยเครื่องเสียง โหมดการขับขี่มีมาให้ 4 โหมดค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วง และโหมดถนนลื่นค่ะ มากันที่พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction การใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ นี่ก็จะมีระบบ Cruise Control ให้ใช้งาน limit การใช้งาน แล้วก็ตัวระบบสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงทางฝั่งด้านขวา จะเป็นการเข้าหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้วค่ะ การรับสายวางสายสามารถใช้ด้านนี้ได้เลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูง ด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่จอกลางกันบ้างดีกว่า จอกลางค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นหน้าจอกลางค่ะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วย และก็ยังรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ด้วยสำหรับรถคันนี้ค่ะ ตัวนี้มีตัวกล้องช่วยถอยจอดให้เราได้ใช้งานระบบการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เราสามารถเลือกกดเข้าไปที่หน้าตัวรถหรือเข้าไปที่ตัวคู่มือการใช้งานก็ได้ถ้าเรายังไม่เข้าใจในระบบการใช้งานแบบไหนสามารถใช้งานคู่มือตัวใช้รถได้เลย ระบบปรับอากาศค่ะ ปรับอุณหภูมิด้านซ้าย ปรับความแรงพัดลมด้านขวา และก็สัญญาณไฟฉุกเฉินด้านล่างนะ ตรงนี้สามารถใช้ฟังก์ชันได้ทั้ง2ฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือว่าปุ่มหมุนฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาค่ะ ด้านล่างค่ะ ยังมีแท่นชาร์จ wireless ชาร์จแบบไร้สายให้ มีพอร์ต USB พอร์ต Type C ค่ะ ตัวเกียร์นี่ด้านนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติบวกลบ ด้านขวาหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ ตัวนี้ Auto Start Stop โหมดการใช้งานปุ่มปิดการเลื่อนถลายของรถมีมาให้ค่ะ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำขนาดใหญ่ เท้าแขนได้สะดวก ด้านในก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวกัน ซิลิโคนตรงด้านนี้ให้ แล้วก็จะมีตัวช่องแบ่งให้ Power Outlet Charge เราก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน นี่สามารถใช้งานได้ ปึ๊บ นี่ค่ะ มีการใช้งานได้สะดวกด้วย ทางฝั่งด้านข้างค่ะ ตัวเบาะที่พาทุกคนรับชมกันไปตัวนี้จะเป็นเบาะแบบแมนนวลนะ ปรับเอนปรับเลื่อนด้านหน้าตรงด้านนี้ได้เลย นี่ฝั่งด้านหน้ามีช่องวางของให้ค่ะ สามารถวางได้ กล่องข้างบนมีมาให้เราเก็บของด้วย ฝั่งด้านล่างก็จะเป็นกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ เปิดตัวฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านซ้ายเลยค่ะ ฝั่งด้านบนค่ะ นี่ ตรงของผู้โดยสารหรือว่าทางฝั่งด้านคนขับด้านนี้จะเป็นช่องเสียบบัตร ผู้โดยสารด้านข้างให้มาเป็นกระจกในการใช้งานค่ะ ไฟส่องสว่างด้านนี้เรามีมาให้เป็นแสงสีเหลืองนะ แล้วก็ช่องใส่แว่นด้านบนค่ะ ตัวกระจกมองหลังค่ะ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานตรงด้านนี้ ตัวนี้ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานก็สามารถปรับการใช้งานตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในค่ะของตัว Ford Everest 10 ค่ะ เดี๋ยวจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกันค่ะ